สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนครูกิ๊กนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการจำแนกอาหารหลัก 5 หมู่นะคะ ในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. นักเรียนสามารถอธิบายอาหารหลัก 5 หมู่ได้ 2. นักเรียนรับประทานอาหารครบ 5 หมู่ 3. นักเรียนมีความกระตือรือร้นและสนใจเข้าร่วมกิจกรรมการเรียนรู้ ก่อนที่เรานะคะจะมาทำความรู้จักอาหารหลัก 5 หมู่นะคะว่ามีอะไรบ้าง ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนจะต้องทราบความหมายนะคะ อาหารว่าคืออะไรนะคะ สิ่งที่เรารับประทานกันในทุกๆวันนะคะ อาหารมีประโยชน์อย่างไร และอาหารคืออะไรนะคะ อาหารก็คือสิ่งที่เรารับประทานเข้าไปแล้วนะคะ ช่วยสร้างเสริมร่างกายให้แข็งแรงและเจริญเติบโต เราจึงต้องเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย และควรรับประทานอาหารให้หลากหลายนะคะ เพื่อให้ได้สารอาหารที่ครบถ้วนค่ะ เรามาทำความรู้จักอาหาร 5 หมู่กันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง อาหารหลัก 5 หมู่มีอะไรบ้าง เรามาเรียนไปพร้อมๆกันนะคะ หมู่ที่ 1 โปรตีน เนื้อสัตว์ นม ไข่ ถั่ว ซึ่งเป็นสารอาหารที่สำคัญ ช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโต และซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ สร้างกระดูกและกล้ามเนื้อ ทำให้ร่างกายและอวัยวะต่างๆ ทำงานได้ตามปกติ หมู่ที่ 2 คาร์โบไฮเดรต ข้าว แป้ง น้ำตาล มีประโยชน์ต่อร่างกาย ในด้านการให้พลังงาน และให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย ช่วยให้ร่างกายสามารถเคลื่อนไหวประกอบกิจกรรมต่างๆ ในชีวิตประจำวันได้ หมู่ที่ 3 เกลือแร่ ผักใบเขียว และผักชนิดต่างๆ ทำให้ร่างกายแข็งแรง มีภูมิต้านทานโรค ช่วยให้ระบบต่างๆในร่างกายทำงานได้อย่างปกติ โดยเฉพาะระบบขับถ่าย เพราะผักใบเขียวและผักชนิดต่างๆ มีเส้นใยอาหารมาก หมู่ที่ 4 วิตามิน ผลไม้ชนิดต่างๆ มีประโยชน์ต่อร่างกาย ทำให้ร่างกายแข็งแรง อวัยวะต่างๆ ทำงานได้อย่างปกติ มีภูมิต้านทานโรคที่ดี ลำไส้ และระบบขับถ่ายทำงานได้อย่างปกติ หมู่ที่ 5 ไขมัน น้ำมัน ไขมันจากพืช และไขมันจากสัตว์ มีประโยชน์ต่อร่างกาย ช่วยให้พลังงาน และให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายนะคะ ต่อไปเรามาฟังเพลงอาหารหลัก5หมู่กันนะคะ ให้นักเรียนลองฟังและลองร้องเพลงตามไปพร้อมๆกันนะคะ
อาหารหลักห้าหมู่ของไทยทุกคนจำไว้ อย่าได้แปรผัน หมู่หนึ่งคือเนื้อนมไข่ถั่วเมล็ดช่วยให้เติบโตแข็งขัน หมู่สองข้าวแป้งเผือกมัน และน้ำตาลจะให้พลัง หมู่สามกินผักต่างๆ สีเขียวเหลืองบ้างมีวิตามิน หมู่สี่กินผลไม้สารอาหารมากมายกินเป็นนะจึง หมู่ห้าอย่าได้ลืมกินไขมันทั้งสิ้นให้อบอุ่นร่างกาย ไขมันทั้งสิ้นให้อบอุ่นร่างกาย
ต่อไปเป็นกิจกรรมการเรียนรู้อาหารหลัก5หมู่นะคะ กิจกรรมนี้มีชื่อว่าลับสมองให้นักเรียนบอกชื่ออาหารหลัก5หมู่จากรูปภาพที่คุณครูกำหนดให้ทั้ง3รูปภาพนี้ว่าเป็นอาหารประเภทใดให้นักเรียนตอบคำถามให้ถูกต้องนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับกิจกรรมลับสมองเด็กๆตอบคำถามถูกต้องกันไหมเอ่ยเรามาตรวจคำตอบไปพร้อมๆกันนะคะ วันนี้นักเรียนรู้จักอาหารหลัก5หมู่กันแล้วนะคะ อย่าลืมทบทวนบทเรียนและฝึกร้องเพลงอาหารหลัก5หมู่ของเรากันนะคะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ